เฮ้ย เฮ้ยแขน โอเค
No one should be made to die like this.
โอเคอันนี้คงชัดใช่ไหมอันนี้ปรับเสียงสุดเลยนะ โอเค สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะฮะ มาอยู่กับผม IceSeedGamer นะแล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Wolfenstein The New Order นะครับผมวู้ฮู้นะฮะ ก็อยู่ใน part ที่ 4 นะครับผม หลังจาก part ที่แล้วผมได้ทำการทำไฟล์เสียไปนะฮะ แล้วก็คุณภาพภาพกากมาก แล้วก็ทำการแปลมั่วไปหลายฉาก ทุกฉากเลยมากกว่านะ ก็เลยจะได้มาประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ คนที่ดูแลเราก็คือคลินิกแห่งนี้นะครับ คืออันนี้คือพ่อคุณแม่นะฮะ แล้วลูกสาวที่ชื่อยาน ชื่อย่าบอกย่านหรือยานเนี่ย ผมเรียกยานแล้วกันนะฮะ เธอโดนจับไปนะครับผม เราจะไปช่วยพระเอกเราจะไปช่วยนะฮะ คือเราค่ายนี้ไปแล้ว แต่เราต้องไปช่วยเธออีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค ต้องขออภัยกับเมื่อวานนะที่ไม่ได้ลงคลิปนะ เพราะว่ามันมีปัญหาหลายอย่างเหลือเกิน นะฮะ ไอ้นี่ก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรไม่รู้ ไปเลย บายหำเป็ด อุ้ยนี่ไง อ๋อโอเคครับ เปลี่ยนลูกกิ้งเมาส์นะฮะ แผนที่ เฮ้ย มันมีไอ้พวกนั้นอยู่ ผู้บัญชาการมาเรียกมาฮะ โหโคตรโหดอะไม่รู้ว่า YouTube มันจะแบนผม โอ้ยมันฆ่าทุกคนหมดเลยอะ ตอนนี้รู้สึกว่าเอกมันจะเริ่มรู้อะไรบางอย่างแล้ว เริ่มความทรงจำเริ่มกลับมาแล้วนะฮะ
You Nazis, shooting folks who can't defend themselves.
โอเค มันก็ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรนะฮะ ก็มั่วกันไป โหมันตายให้เดียวกันหมดเลยอะ เฮ้ย อะโอ้เน่เกโอ้เย่ ยานอยู่ ไหน
I've been here before.
มันเธออยู่ไหนกันเนี่ย โอ้ย อุ้ย พระเอกรักแน่ๆเลยว่ะ โหดูเสียง <laughs> เรามาก โอ้ย เธออยู่ไหนวะ ห้องนี้เป็นไร ห้องเอกสารนะครับ ผมว่าต้องมีบางห้องแล้วแหละที่ เราสามารถได้นั่นได้ อันนี้เป็นโอเค ลองไปฝั่งนู้นก่อนนะฮะ ผมต้องการรู้ว่ายานเขาทำอะไรกับเราบ้างนะฮะ ยา ย่า มันอ่านว่าย่าเว้ย นี่ห้องเก่า โอเค ไม่มีอะไรนะครับ เราต้องวิ่งอย่างเดียวฮะ เก็บกระสุนครับ ดึงดึงดึง ยาอยู่ไหน ข้างบนมีไหม โอ้ย ลูกซองว่ะ เปลี่ยนปืนได้ใช่ไหม นี่ครับลูกซองนะฮะ อุ้ยซองแฝด โอ้พระเจ้า ขั้ว เอส ซองแฝดแล้วผมชอบมากเลย ไอปืนในตำนานของ S S ไม่ได้ละไม่ได้ละ เราต้องเปลี่ยนปืน เฮ้ยบังอาจ มันเปลี่ยนไม่ได้เลยเหรอวะอ๋อต้องเปลี่ยนอย่างนี้นะครับ ปืนนี้ก็แรงนะครับ มันสุดยอดมากอะ ตาย ปืนกลมีไหมดีๆไม่ชอบ บ้าเอ้ยมันฆ่าทุกคนในโรงพยาบาลหมดเลยครับมันเหมือนไอ เดทเฮดจะไม่ตายครับประมาณนั้นที่มันพูดอาจจะนะเพราะว่ามัน เขาเอาตัวผู้ ป่วยไปทำการทดลองนะครับไปเก็บฆ่าทีละคนเลยนะฮะ เฮ้ยโอ้ดูดิมันเอาไปยัดตู้ดูดิ พวกนาซีแม่งบ้าว่ะ ไม่ค่อยถูกโฉลกเลย ข้างบนมีอะไร อ๋อตรงนี้เอง อาจจะมี Easter egg อยู่แถวนี้นะฮะ ไม่มี <laughs> เฮ้ย นี่ไงต้องการไง ผมจะหันกล้องช้าๆแล้วกันนะฮะเกมนี้เป็นเกมเร็วนะครับ โอเค เปิดประตูครับโอ้โหมีอย่างนั้นด้วยอ่ะ นี่ไงตายไปซะ ไอ้พวกงั่งเลย โอ้โหนี่แหละ วิชาที่เราจำได้แล้วดิงั้นอะ เออ โอเค โอ้โห มีกระสุนลูกซองด้วยในนี้ แปลว่าโรงพยาบาลแห่งนี้มันเตรียมการมาเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าโดนฆ่าหมดก่อน ตาย ไอ้ผู้บ้า โอ้เยอะเยอะเกินเยอะเกิน ยังไม่ตายเหรอวะ ผมไม่ต้องหลบแล้ว โอ้ดูครับอุ้ยเกมนี้แม่งมันมากเลยนะเว้ย มันเป็นเกมที่ยิงมันมากเลยครับผมชอบมากเลยจังหวะนี้ แต่ตอนนี้ผมต้องหาพยาบาลว่ะ มันไม่ไหวจะเคลียร์จริง พยาบาลหมดแล้ว อ๋ออันนี้เป็น11195รู้สึกว่าตอนนี้เราเวลาจะผ่านไปประมาณ14 ปีนะครับผม ประมาณนะครับ12 14อะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะฮะ คือนานอยู่ เอ้ย มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง <gasps> ตาย เฮ้ยมันเอายานเข้าไปในเกาะแล้วยานเกาะ เอากลับมาเราต้องไปช่วยเธอให้ได้ฮะ ปาระเบิดแม่ง เฮ้ยระเบิดอะไรอะ เนี่ยฮะ เฮ้ย อ้าว เธอตายเหรออุ้ย โอเคฮะช่วยเธอก่อน ยังจะโอ้โห เฮ้ยมันมีโดรนด้วยเหรอเดี๋ยวดิ เดี๋ยวครับมันมีโดรนด้วยฮะ โอ้ชิต โอเค ยายังไม่ตายนะครับ ไฟเดโทกานาจ้าโอ้ยมาเต็มเลยฮะ อย่ามายุ่งไอ้หำเป็ด อู้ชิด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  หวังว่าเปิดเสียงเกมจะดังสะใจทุกคนนะฮะ โอเค
Anya, I'll get you out of here.
เชื่อยานจะตายปะวะ อย่าตายนะเว้ยอย่านะ โดนเคาะจมูกแบบนี้คงไม่ตายใช่ไหม โอเค เธอยังอยู่ครับ ถ้าโดนตัวเลือกแบบคราวที่แล้วผมนี่แย่มากเลยนะเว้ยคราวที่แล้วผมนี่แบบเครียดอยู่อะ <laughs> คือไอ้ที่ผมปล่อยตายคือผมไม่รู้จะเลือกใครจริงๆอะมันเลือกไม่ได้ว่ะ เอาตรงๆนะ ใช่ไหมทุกคนสำคัญกับเราหมดนะ แต่บ้าน จะมีไทม์ไลน์2ไทม์ไลน์ เฮ้ยเอ้า มีหลับในหลับใน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ยานครับก่อน ผมเรียกยาแล้วกันนะมันง่ายดี เรียกย่ามันคงยากไป อุ้ย โอ้ พระเจ้า เอาลงไปเลยมึงลงไปเลยผู้การอ่ะ ลงไป ผมว่าโดน YouTube แบนหน่อย
Jesteś żołnierzem? Umiesz walczyć?
โอ้ย
Kim jesteś?
Jestem William J. Blazkowicz.
วิลเลียม เจฮะ
Ranger, Army, USA, USA. I'm sorry,
อ๋อ มาจาก USA
my Polish isn't very good. Are you fit to drive?
Where to?
โอเค มัน
Wherever.
เราก็เลยยิงเราก็เพิ่งคิดออกเหมือนกันนะฮะ โอเคเราช่วยเธอได้ก็โอเคนะ เราก็บอกว่าเรามาจากไหนอะไรอย่างงี้เพราะเรานึกออกแล้วเอ้ย บ้านใครคุณยายหรืออะไร แม่งจอดเรียบร้อย <laughs> โอ้บ้าน พวกญาติของยาแน่ๆเลยฮะ ย่ายานยานแล้วกัน โอเค เฮ้ยอะไรอยู่ข้างหลัง เตรียมครับเตรียม อะไรอยู่ข้างหลังวะ งัด ออก เอาไอ้นี่เอง นอนโอ้ย เจ็บมือครับไอ้นี่ที่มันสั่งนะครับ มันนี่เลย แสบนักใช่ไหม
And they grieve for their dead. Such raw sorrow.
ไอ้โดน
Can't partake.
ทุกคนตาย โหตายหมดเลยอ่ะ
Mine would flood oceans.
ผมไม่กล้าแปลแล้วเพราะว่าผมแปลผิดเยอะ
It would drown me if I let it out.
โอเค คือเราต้องไปแล้วฉะนั้นพวกเธอแย่
It's 1960.
นี่ปี1960
1960.
1960เหรอ
Yes.
Yeah bitch
You've stayed with us for 14 years. It's 1960.
14 ปี เราไม่รู้สึกตัว14 ปีครับ
I have to find a way to contact the U.S. military.
ตอนนี้แล้ว
I gotta find my unit, let them know I'm alive and ready for duty.
ฉันต้องการ ไปที่ฐาน USA
There's no more war.
It's over.
เดี๋ยวก่อนนะ
No more military.
เอ้า
The war ain't over. Look at all these Nazis walking around.
They won.
It's over. The Nazis rule the world now. They are everywhere. Everywhere.
What about the U.S.?
เอ้า มันบอกว่าทุก ตอนนี้มันอยู่แล้ว
USA.
USA แล้ว USA อยู่ไหน
Poddać się.
Surrenders.
เดี๋ยวก่อนนะผมแปลคำนั้นไม่ออก
They surrendered.
Because of
มันแปลว่าอะไรวะ
Atom bomb.
They surrendered 12 years ago when Nazi atom bombed their country.
อุ้ยอะตอมบอม 12 ปี ก่อน ชิบหาย
Yes.
โดนนิวเคลียร์ครับ
Well, then I'll find the resistance. I'll find them and I'll help them fight.
Oh, no, no, no. More resistance. Everyone is captured. If they leave, the Nazis have them.
โอเค
And who can say where they keep them?
คือตอนนี้คือ USA โดนบอมหมดนะครับแล้วเราก็หา USA ไม่ได้แล้ว ก็แปลว่า เราแพ้สงครามใช่ไหมเกมนี้เราแพ้สงครามแน่นอนละ USA แพ้ นาซีขึ้นครองราชย์นะครับขึ้นครองราชย์ ขึ้นครองอำนาจนะครับ เฮ้ยแต่นะไอเพลงนั้นมันเพลง
I am a trained and experienced field coordinator working on behalf of General Strasse himself.
เฮ้ ย ไอ้งั่งกากเอ้ย
Do you know
ไม่ต้องพูดมากเพื่อน
how much misfortune you are in if you do not release me? There is no point in keeping me here.
เก็บ นี่ก่อน
I will be very lenient to you and the nurse and her family if you let me go immediately. You have my word on this.
อะไรอ่ะ เอาไงแม่งดีวะเดี๋ยวขอดูนะฮะ เอ้ยดี <laughs> ไม่ได้ครับเพราะเราต้องการ แว่นแล้วก็อะไรไม่รู้เหมือนตะเกียงนะครับขอดูก่อน เอ็งไม่รู้นะเอ็งพูดอะไรแต่ว่าเอ็งต้องโดนแล้วแหละนะถ้าเอ็งไม่บอกความลับอะไรมาที่มันเป็นประโยชน์แล้วก็ เดี๋ยวก่อนขอหาก่อนเด้อ ดูซิข้างในมีอะไรบ้าง
Understand, you damned lunatic, that I am superior to people like you.
อ้าว ไอ้โหล
Warum hörst du nicht, du Schwachkopf?
ไม่ต้องพูดมากไม่ต้องพูดมาก
I have been known to be just and fair when dealing with people like you.
อุ้ ย
Do you realize who I am? It would serve you well if you stop what you are doing and release me!
รู้ไหมจะเป็น ไก มึงหยุดเดี๋ยวนี้ อย่าคิดอะไรที่จะทำกับฉันหรือเปล่าวะเดาวะ
Du bist ein gottverdammter Irrenanstaltsinsasse!
<laughs> ไม่ หยุดหุบปาก เอ้า ดูมันแทงครับ มึงแทงเหรอมึงแทงเหรอมึงแทงเหรอแทงใช่ไหม ไอเราก็เจ็บมือนี่ก็ทิ่มกูซะยับเยินเลย เฮ้ย มันหลุดมาได้ยังไงวะ โอ้ย
Let me tell you how this is gonna work.
เฮ้ ย
I'm gonna ask you one question. You are gonna answer that question in a way I find satisfactory, and if you do not, I will saw your head off with this here appliance, you hear me?
ตอบคำถามฉันมา เอาละมันก็ขู่ว่าถ้าเกิดไม่ตอบ ถ้าไม่ตอบคำถามฉันมาหัวนายจะไม่อยู่กับบ่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
So here it comes. Where are you people keeping the captured resistance fighters?
อันนี้ไม่รู้อะ
I don't know what you're talking about.
จะไม่คุย อะไรกับแกนั้น
There is no resistance.
โอ้ยมึงพูดจริงนะเอ้าจบละ หัวเราะดูหัวเราะ ก็ได้น้ำมันหมด
Zur Hölle mit dir und deinem verdammten Widerstand!
ว่าไงเพื่อน เอ้ยอย่า
Stop!
เอ้ยอย่า
Okay, I tell you! Damn it!
โอเค จะบอกนะได้ บอกมาเลย
What do you want to know? The resistance fighters, where are they?
พวก
Berlin, Eisenwald prison.
มันก็ถามว่าพวกไอ้นั่น
But you'll never make it there.
ถามว่าอะไรไม่รู้ผม ไม่รู้จริงว่ะ
Checkpoints everywhere, looking for you, looking for you, looking for you and the nurse. And soon they will find this place. And then you will be on your knees!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
No, gotowe, gotowe. E? Jesteś przystojny chłop, panie Blaskowicz.
โอ้ย โดนแล้วไอ้นั่นมันโดนฆ่าชัวร์ฮะ
Nie taki przystojny jak ja, ale nieźle, nieźle.
เบ๊
Pilnuj jej.
หล่อมากหล่อมาก
Rozumiemy się? Albo ja cię znajdę i zrobię ci krzywdę.
Rozumiem.
เข้าใจแล้วครับ
Dobrze. Dobrze. Więc wybieramy się do Berlina.
ขอโทษที่แปลไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องหลักๆแล้วแบบ มันบางคำอ่ะมันคำหลักๆของมันนะผม แปลไม่ออกไว้เท่านั้น
We ask for your mercy, Lord,
ผมจะรู้
as we make to journey across dark waters.
อันนี้ก็สวด
Grant us sound feet and silent breath,
แก่ พระเจ้า โอเคมื้อสุดท้ายนะครับเฮ้ยเราต้องไปกับยา
refuge from the storm.
เฮ้ยจับมือกันด้วยอ่ะ เอาเรื่องว่ะ และเขาได้สำแดงเดชอีกครั้งหนึ่งถึง part นี้ผมแทบจะไม่ได้เล่นบ้าอะไรเลยก็ตามแง่ แง่แง่แง่
And safe passage amidst hungry wolves.
fuck โอเค ผมจะไม่ขอแปลนะครับ <laughs> โอเค เอาล่ะปุ๊บ <gasps> ไม้ ช็อต
Take my hand.
ส่งมือมา คุณปู่ขอบคุณมากครับ
The road is not safe. You kill the Nazis.
โอ้
Here,
<laughs>
I stay with car. Nie. Nie wstawaj.
ไม่ อยู่ข้างใน
We wait for you
<laughs>
here. Kill everyone.
ฆ่าแม่งทุกคนโอ้ยลุงมันโหดนะวะ ลุงมันแค้นมากเลยพวกนาซีมันทำไว้เยอะอ่ะ
You Nazis messing with my friends. We haul precious cargo.
พวกไม่รู้เรื่องน่ะเหรอพวกแกฆ่าเพื่อนฉัน
We have a train to catch.
<laughs> พวกมึงต้องตายบอกให้ part เนี้ย
Shoot the Nazis!
โอเคได้ ฆ่าพวกนาซียิงพวกนาซีหมดได้ ถ้าไปตรงนั้นคงไม่ดีนะครับผมขอมุดท่อไปแล้วกัน พวกนาซีไอ้พวกบ้าเอ้ยมันฆ่าพวกเราหมดครับตอนนี้เจอสัญญาณของไอ้ข้างบนนะผมน่าจะเท่าที่ดูนะฮะจาก part เก่าๆเป็นสัญญาณของ ผู้บัญชาการนะครับ หัวหน้าหน่วยก็ได้อ่ะ เยี่ยม ตรงไปข้างหน้าเจอแน่นอนครับแล้วก็ ไปฝั่งนี้ เจอไหมเจอเหมือนกันครับ โอเคเรามาดูกันว่าตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับ มีปืนสมัยใหม่สมัย1960นะครับเป็นปืนกลนะที่เราใช้กันนะ ดูได้อ๋อปืนเรามีแค่นี้อยู่นะฮะ โอเค ตรงนี้มีอะไรบ้างขึ้นข้างบน อู้ Hello it's me ได้ปืน2ปืนแล้วครับ เกมนี้เป็นแนวเปิดกว้างเราสามารถทำอะไรก็ได้นะฮะซึ่ง มันค่อนข้างยากนะครับ ผมอยากจะ stealth ให้มันได้เรื่องได้ราวบ้างนะครับ <laughs> ก็อย่างน้อยก็ได้ stealth ก็ยังดีนะครับ ตรงนี้ไปไม่ได้ได้ยินเสียงวิทยุด้วยนะ ข้างบนนี้มีอะไร โอเคบันไดก็มีปะวะ เฮ้ย ข้างบนเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ เราโหนเชือกไปได้ปะ ไม่ได้ครับเพราะว่า มันมีปะ มันไปได้เหมือนกันนะ โอเค ผมจะบู๊ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าพวกมันเห็นแล้วงานเข้าแน่ ตอนนี้หาหัวหน้าก่อนน่าจะอยู่ในตึกนี้ครับ เฮ้ยผมเห็นแฟ้มแดงว่ะเดี๋ยวก่อนนะ อู้นั่นไง ฮัลโหลแน่ฮัลโหลแน่แน่ ฮัลโหลแน่แน่ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้พวกมันคงไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นใช่ไหม ผู้การนะนี่ไงเห็นไหมจริงด้วย โหตัวแบงเด้งด้วยนะ ผมเจอแฟ้มแดงขอไปเก็บก่อนนะฮะ แล้วก็ศัตรูอยู่ทางนู่นทางขวาผมนิดหน่อยข้างบนใช่ไหมที่เราเห็นกันนะฮะ โอเคแฟ้มแดง โอ้ยผมชอบมากเลย ดูดิมันซ้อมยิงเป้าประชาชนนะมันบ้าหรือเปล่าวะ โอ้โหดูมันทำนะฮะ คิดสภาพถ้านาซีครองโลกจริงอ่ะมันจะเป็นยังไงเป็นอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ มันมองมาที่เราวะ ไม่มีใช่ไหม โอเค อยู่ข้างในนี้มั้งผู้บัญชาการ โอเค ค่อยๆย่องไปครับ stealth stealth นั่นไงมันนอนอยู่จริงด้วยฮะ เอาไม่ใช่เหรอ เราเก็บชุดเกราะหมดแล้วชุดเกราะนี้มันเหมือนมันรวมร่างกับร่างกายเราอะ <laughs> มันแบบมันบรึบลงไป โคตรเฟี้ยว I like มาก I ชอบมากๆ น่าจะอยู่ข้างบนว่ะผมว่า นะฮะ ไม่ไกลไม่ไกลนี้น่าไหนเจอแล้ว โอเค เราก็ค่อยๆย่องไปนะครับมันก็ยืนกากๆนะแบบยืนแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นฝนตกหนักแล้วก็หนักใช่ไหมหนักหนักเลยอู้ nice ได้ skill อะไรมาเอ่ย ไม่รู้ อ่ะฆ่าแม่งหมดแล้วนะครับ น่าจะนะผู้บัญชาการหมดแล้วก็โอเค ได้แฟ้มมาแล้ว แผนที่ด้วยนะครับแผนที่ก็มานะครับโอเคตรงนี้แหละที่เราต้องหานะครับซึ่ง หาอะไรนี่ผมไม่แน่ใจ เอ้า <laughs> ขอโทษ ไม่รู้ไม่นึกเลยว่าจะมีตัวหนึ่งแม่งยิงกันแล้ว ไหนๆมันก็แตกแล้วเนาะ เฮ้ย นี่แตกตัวกระจุยกระจายครับมีอยู่ที่หนึ่งที่ผมต้องไปทางนู้นอ่ะ
Well, that's that. Back to the car.
ต้องอันนี้ต้องเสร็จแล้วต้องกลับไปที่รถนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ในประตูนี้มันเหมือนมีอะไรบางอย่างนะครับ มันบอกว่าตรงนี้มีอะไรบางอย่างที่เราต้องไปอ่ะ คือหาได้ตรงเนี้ย ตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม กระโดดไม่ได้ ไปยังไงวะ ขึ้นรถเหรอ ประตูนี้มันเข้าได้นะ ผมว่าท่อน้ำตรงนี้ มาช่างมาแล้วกันนะ เราสามารถค้นตรงนู้นได้นะรู้สึก แต่ไม่เป็นไรฮะเราต้องกลับไปที่รถแล้วครับ20 นาทีแล้ว โอ้คุณย่า เฮ้ยดูคุณย่าดิ <laughs> คุณยายทำไมคุณยายโหดเงี้ย แม่ยายเราปะเนี่ยแม่ยายเราแน่ๆเลย เราจะไปแก้แค้นพวกแม่งกันนะฮะ โอ้แล้วโดนบอม มันจบอะเหมือนอเมริกา
Huh.
โอ้ ย่าโหด มาก
Good name for an old dame.
<laughs> เหมือนอเมริกายิง ขีปนาวุธใส่ญี่ปุ่นประมาณนั้นนะครับ ทุกอย่างมันก็ล่มสลายหมดใช่ไหมล่ะ หุบปาก โอ้ดูมันแอบแนบเนียนมาก มา เอ้า เป็นไงอะเป็นไงอะ ตาอย่ามาห้าวกับผม อย่ามาเอาเลยกับแก้วอะไรสักอย่าง เกมนี้ไม่มีระบบหน้าแดงนะครับเราจะไม่รู้ว่าเลือดเราขนาดไหนเราต้องดูมันดูเลือดมากๆนะครับไอ้นี่แม่งล็อกอีกเวรกัน เฮ้ยมันล็อกทำไมอ่ะOpen for โอเคต้องเปิดประตู ต้องเปิดประตูด้วยเครื่องนะฮะเดี๋ยวดูก่อนว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับ ต้องไป control room อ่ะขอดูก่อนนะ สักครู่นะนักเรียนนะฮะ อู้มีคนบอกทุบกล่องได้นะโอเคเยี่ยม ทุบแล้ว part ที่แล้วมันทุบไม่ได้ ของมันเยอะอ่ะมันเก็บไม่ไหวแล้ว นะ ขออภัยด้วยนะ ดูบุนะ เนี่ยทุบได้หมดอะเนี่ยทุบได้หมดอะ โอ้ ของเยอะจริงๆฮะ control room อยู่ไหนอะ เดี๋ยวก่อนนะครับ เราไปทางนี้ได้ ไม่ใช่ผมจะหา control room เว้ยเราขอลองวิ่งไปทางนู้นก่อนนะ <laughs> เกมนี้ก็ดีนะมันเปิดกว้างจริงว่ะ โอ้ what มันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอเค เหมือนผมมาอยู่ที่ไหนสักแห่งเนี่ย <laughs> โดยไม่ได้นัดหมายนะฮะเรามันเดินได้หมดเลยอ่ะ ผมไม่ชอบเกมเพราะอย่างเงี้ยแหละ ควายเยอะหน้าอีกอ่ะฆ่าแม่งก่อนเลยครับ เฮ้ยใครวะ จะเอาใช่ปะ จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม โอ้โห ยิงกันอย่างนี้ อะไรเฮ้ย นี่แหละของจริง มีท่อด้วย เราเปิดท่อกับลิฟต์ได้ด้วยนะฮะ เปิดกว้างจริงๆว่าเกมนี้ ใครบอกว่าเอา30 นาทีน่าได้เลยเพื่อน Oh my god เอาไงเดีย Stealth ได้ครับ ได้ยินไหม ไม่ได้ยินอะไรหรอก เอี้ยวตัวก่อน ไม่ได้แล้วต้องถือปืนธรรมดาเอี้ยวตัวได้เยอะนะฮะ โอเค ประตูฝั่งนี้ได้ มันรู้ได้ไงวะฮะ บ้าเปล่า ได้หมดได้หมดได้หมด
Right. Get that lift raised. Get going.
อู้ nice โอ้ยตายท่าตุ๊ดมาก Come on นี่ครับวิธี IceSeed เหรอ IceSeed ใช่ไหม มาเลย อยู่ไหนอีก ได้เดี๋ยวขึ้นไปแป๊บนึงเอาปาระเบิดแล้วกัน กรานาตา โอ้โอ้ เอ้ย นี่มันเป็น ห้องขนรถเลยไง
Odd-looking truck. What cargo is that?
โอเค ไปที่ โรงเก็บ ใช่ไหมคาโก้ โอ้วะ <laughs> ไม่รู้ <laughs> ไปก็ได้ฮะ เราเจอหูเกาะไอ้นี่ก็เอาไปเป็นเกาะได้ด้วยนี่ทาง stealth เยอะแยะมากมายฮะดูดิ โอ้โหสุดยอดมาก แต่ว่ามันไม่ใช่สายของผมอีกต่อไปแล้วฮะไอ้บ้าใครอยู่ข้างบนวะน่ะ ใครอะ เราต้องไปที่รถอะครับ ก่อนนะ นี้เก็บได้ ตรงไหนว่ามา ขึ้นรถไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนู้น ตรงนี้นะครับ มีอะไรตรงนี้ มีอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะหาไม่เจอแป๊บนึงครับ นี่เป็นข่าว มีข่าวมีข้างบนนี่เหรอ น่าจะใช่ ขึ้นไปกันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวขึ้นพอกดนี้เสร็จผมก็จะจบคลิปแล้วนะฮะ โอเค นี่ฮะ เปิดคาโก้ไว้ปุ๊บ โอเค object ใหม่แล้วครับตอนนี้ หาทางออกจาก tower นี้นะครับผมเป็นเหมือนฐานเอาไว้ฐานป้องกันเฉยๆนะ โอเคเดี๋ยวผมจะกลับไปทางเก่าไปเปิดประตูนั้นมากเลย <laughs> แต่เราพลาดไปเรียบร้อยไม่เป็นไรนะฮะโอเคก็คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมได้เลยโอเคบ๊ายบายวู้ฮู้เย้